สวัสดีค่ะพี่เดียว
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้น้องจีนก็มาทำสีผมกับบาซิเลียนแล้วก็ dip dye เบาๆนะครับผมเห็นบอกว่าจะปิดกล้องละครก็เลยมาทำไว้
อืม
เปลี่ยนแนวบ้าง
นิดนึงนิดนึงอันนี้ dip dye เหรอ คะ dip dye ปลายแดงเหรอคะ
dip dye แล้ว ก็ ใช่ไปแดงอมม่วงนิดๆแล้วก็มี
ค่ะ
lowlight
ทำไฮไลท์ดีกว่าเนาะเรียกว่าไฮไลท์เพราะมันขึ้นนิดเดียวนะคะแล้วก็หลังจากทำสีทำไฮไลท์ทำ
ใช่เพราะว่า
dip dye ทุกอย่างแล้วก็
ทำ Brazilian blowout เพื่อปิดเกล็ดผมให้เกล็ดผมมัน smooth ขึ้นมี rest skin หน้าเด็ก
หันหลังเลยค่ะเอาผมมาให้หมดเลยค่ะค่ะอันนี้
เพราะจริงๆน้องเขาอยากได้สีสว่างแต่แนะนำให้ฟอกเลยแนะนำให้ทำเป็น lowlight เอา
อ๋อ
แล้วก็ฟอกผม
ค่ะ สวยไหมอย่างนี้สวยดีนะ ค่ะ ก็ ติดตามผลงานน้องด้วยนะคะค่ะฝากผลงานไปเลยค่ะลูกสาวเอามานี่หันหน้ามาทางนี้จ้า
อ๋อโอเคค่ะ
ฝากไปเลย
ก็ฝากละครเรื่องธิดาแดนด้วยนะคะ on air ที่ช่อง 3 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 17:45 นค่ะ
ค่ะแล้วฝากช่อง Socialcam ด้วยนางเอกคือใคร ช่อง Socialcam
ฝากพี่แจ็คด้วยนะคะ
นางเอกช่อง Socialcam อยู่นี่ค่ะ
ไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่าย
หมุนกล้องหมุนกล้อง
ไม่ค่ะไม่โอเคค่ะ
ฝากช่องโซเชียล
โอ้ของพี่ก็ดูคนเป็นแสนดูนะจ๊ะ โอเค ถ่ายน้องมาหน้าเคาน์เตอร์ด้วยค่ะลงไปเลยค่ะ